รัฐเตรียมตัดสิทธิ์บัตรคนจนรายเก่า พร้อมทบทวนหลักเกณฑ์การลงทะเบียนใหม่ คนจนไม่จริงเตรียมคัดออก และใครเป็นรายใหม่หรือว่ารายเก่านะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 11 ธันวาคม 68 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้มาอัปเดตให้นะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารายเก่าก็คือถ้าจนไม่จริงคือคัดออกนะคะทุกคนนะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้ คิดว่าดีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ วันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ค่ะทุกคนเขาบอกว่าได้มีการเห็นชอบหลักการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้วนะคะ เบื้องต้นคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ได้ในเดือนมกราคม 69 นี้ค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการกำชับให้กระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการทบทวนเกณฑ์การพิจารณาให้รอบด้านมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นของรายได้แล้วก็ทรัพย์สินของผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ หลังพบว่ากรณีผู้ที่มีรายได้เข้าเกณฑ์ แต่มีทรัพย์สินมูลค่าสูงส่งผลทำให้เกิดข้อกังขาในสังคม เรื่องความไม่เป็นธรรม อย่างเช่น คนรวยแต่ได้บัตรคนจนนั่นเองนะคะ ซึ่งนายกนะคะเขาก็แสดงถึงความห่วงใยเรื่องนี้นะคะ ทุกคนเนื่องจากบางคนเนี่ยรายได้เกินเกณฑ์นะคะ ก็คือเกณฑ์ก็คือไม่เกิน 100,000 บาท แต่มาตรวจพบภายหลังนะคะ ว่ามีทรัพย์สินมูลค่ามาก จึงมีข้อแคลงใจให้กับประชาชนเป็นวงกว้างนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณสมบัติลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่นั้นนะคะ ซึ่งเขาก็ยังไม่ออกหลักเกณฑ์ใหม่นะคะ ทุกคนบุ๋มก็อ้างอิงมาจากหลักเกณฑ์เดิมนะคะ ในปี 2565 นะคะบอกว่า เป็นคนไทยสัญชาติไทยนะคะอายุ 18 ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีค่ะ รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี แล้วก็มีทรัพย์สิน อย่างเช่นพวกเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของทางภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ และต้องไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยไม่เกิน 1.5 ล้านบาท หรือวงเงินกู้ยานพาหนะไม่เกิน 1 ล้านบาทเป็นต้นนั่นเองนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับสิทธิ์นะคะ แต่การคัดกรองก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะทุกคนเนาะโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัย อยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ